จะได้ขึ้นยายเข้านะครับทีนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องadisorn family ครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็นั่งเกาะติดนะครับ ดูบ้านหลังใหญ่นะครับ การทำงานของนายช่างเขานะครับ โอ้โหทำงานแข่งขันกันมากนะครับ ตอนนี้ ในการทำผนังบ้านนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ก็แดดไม่ร้อนนะครับ วันนี้เป็นงานง่ายนะครับ ไม่ต้องตากแดดร้อนๆนะครับ ช่างอัสดงก็วันนี้ทำงานสบายๆเลยนะครับ จากที่ทุกวันจะแดดร้อนมากนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ยังไม่มีนะครับ คือยังไม่สามารถให้ร่มเงาเราได้ เพราะว่าเพิ่งเอาลงนะฮะก็ช่วงบ่ายๆตั้งแต่ช่วง5 โมงถึงบ่ายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ร้อนมากนะครับ ช่วงนี้ก็ดีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อเช้านี้ไปนิดหน่อยนะครับ ฝนตกปรอยๆนะฮะนี่ช่างอัสดงก็เก็บงานนะครับ ส่วนบ้านหลังใหญ่เขาก็นู่นนะฮะเร่งสร้างกันเต็มที่เลยนะครับ ดูงานกันต่อนะครับ
มันก็แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นก็จะไหม
นี่นะครับ ใคร FC ทางบ้านที่สอบถามมานะครับ อากาศที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เพราะว่าฝนตกไปแล้วนะครับ แต่ก็ น่าจะตกอีกนะ ผมว่านะครึ้มๆแบบนี้น่าจะมีตกอีก บรรยากาศ ท้องฟ้านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นายช่างทุกท่านนะครับทำงานให้เสร็จลุล่วงนะครับ
บ้านได้แล้วแต่มันสร้างสะดงเอ้ย
ตอนนี้นายช่างเขาแบกกระสอบปูนนะครับนู่นนะฮะ
กี่เหลือที่กับปานนะ ความเจ้าไปห้องเลยบัวปูนมันก็ห้อง
มันเป็นอะไรมันอยู่ข้างนอกมันโบเป็นอิสระด้านหนึ่งเข้าทำได้ไงให้มีคนเห็น
เหลือ นะแต่เรื่องกับ
จุดไหนนะครับ ล็อกหรือเปล่า อ่ะพี่ๆ FC เป็นพยานนะครับ เดี๋ยวช่างอัสดงชวนอดิศรขึ้นไปช่วยดูนะครับ จะได้ เป็นพยานด้วยกันนะฮะว่าไปซ่อมเฉพาะห้องน้ำนะครับ อ่ะพี่เผื่อพี่หนูนาพี่เดือนเข้ามาดูเด้อ มันมีน้ำซึมลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวช่างอัสดงจะไปหา ดูให้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
น้ำซึมส่วนตรงไหน
เดี๋ยวดู พี่ดงจะหาจุดเจอหรือเปล่านะครับ
ฝาบ้านนั่นนี่เนาะ
ฝาบ้าน
ตรงนี้หรือเปล่า
กระเบื้องขอบล่างเขาไม่ได้ยาแนวบ่ครับ
ยังครับผมติด จะมายาแนวนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ
หาสาเหตุไม่เจอ
ผมว่ามันคงจะลงในช่องกระเบื้อง
ครับ ไม่เกี่ยวกันครับ
ไม่เกี่ยวบ่ครับ
แต่ก่อนมันก็ไม่มี
อ๋อ
ผมปูใหม่ครับตัวนี้
อ๋อ
สองฝั่งกับข้างในที่ห้องอาบน้ำ
อ๋ออันนี้ พี่ดงปูใหม่
ครับผม
กับปูทั้งสองฝั่งเนาะ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ
ตอนนี้จะมาทำการยาแนว
อืม อ่ะพี่ๆทางบ้านนะครับมาช่วย ดูนะครับ อันนี้ช่างดงขึ้นมาอุดยาแนวนะครับ
แต่ไม่รู้น้ำไหลตรงไหน ไหลไหมแต่ก่อนมันไหลตรงนี้
แต่ก่อนไหลกว่านี้บ่ครับ
บ่ครับ มันมีสาเหตุนะ มันปกตินะมันอยู่ในพื้นเนาะ
อืม
มันสิลงในพื้นนี่แหละเพราะพื้นมันอมน้ำ
อืม
ครับ
มีโอกาสลงกับพื้นห้องน้ำสูง
ครับ
เดี๋ยว แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะลงแถวนี้ น่าจะอยู่แถวแถวเจ้านะ ช่างดง เพราะว่าตรงนี้พี่หนูนาเพื่อนไม่ได้ใช้น้ำแต่สังเกตว่าปูพรม
ครับ ตรงนี้อาบน้ำ
เออ ผมว่าน่าจะลงตรงเจ้าน่ะล่ะ เนี่ย เพราะตรงนี้พี่หนูนาเพิ่นปูพรมไว้ น้ำน่าจะไม่รั่วตรงนี้
ครับ
ถ้ารั่วเพื่อนต้องเห็นก่อน เห็นตั้งแต่ข้างบน
ยาแนวก็อยากตายแล้ว
อืม
แข็งแล้ว ตัวเก่าตัวใหม่ไม่เห็น
ครับ
หายังไงไม่เจอ
เอ้า มือแขนไปโดน ขออภัยช่างดงนะ
มืดเลย
มืดตื้อๆเลย ก็นี่ครับ พี่ดงกำลังยาแนวนะครับ พี่หนูนาพี่เดือนนะ FC นะครับ ยาแนวกระเบื้องนะครับ ก็ยังไม่ได้ยาสักแผ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ปูเสร็จเนาะ
ครับ
แต่สังเกตว่ายังไม่ได้ยาแนวเลยนะครับ นี่ที่อยู่ข้างๆอดิศรนะฮะ ท่านจะเห็นมันเป็นเส้นเป็นเส้นนี่คือยังไม่ได้ยาแนวเลยนะครับ บริเวณกระเบื้องที่ปูด้านข้างนะครับ ซ้ายมือท่านนะ ยังไม่ได้ยานะครับนี่ แต่เห็นเป็นรูเป็นรูนะครับ ยังไม่ได้ยา วันนี้ช่างอัสดงก็จะมายาใจคนจนให้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณอัมพาบอกว่าหนูนากำลังกลับมาค่ะ ขอบคุณนะครับ